ไม่รู้ฤทธิ์แม่ซะแล้ว ถ้างั้นป้าขอร่วมทำบุญด้วยโดยไม่คิดเงินสักบาทเดียว
วันนี้นะครับเรามีส้มตำปลาร้ารสเด็ดนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยซื้อกันหน่อยนะครับโอ้โห ดูแฟนคลับผมสองคนนี้สิครับให้เงินพิเศษมาอีกคนละ 5,000 บาทแล้วนะครับ
มึงบอกกูว่ามึงจะมาทำบุญแต่นี่มึงดันเอามาขาย จะกินอะไรดีจ้าวันนี้
ป้าจ๊ะคือผมเป็นยูทูบเบอร์นะจ๊ะ
จะมาถ่ายคลิปร้านป้าเหรอ
อ๋อใช่ครับแต่ป้าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับคือผมไม่ได้มากินฟรีอ่ะ
แหมน่ารักจังงั้นวันนี้จะสั่งอะไรดีจ้า
ผมขอส้มตำปลาร้าแซ่บๆนัวๆเลยจ้ะป้า ขอพริกแค่5 เม็ดพอแล้วก็เอาขนมจีนหนึ่งนะ เอาปลาดุกด้วยจ้ะ
ได้ได้งั้นนั่งเลยเดี๋ยวป้าทำให้
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเรามากินอาหารไทยรสชาติจัดจ้านนะครับบอกเลยว่าไม่มีใครที่ไม่รู้จักและไม่มีใครที่ไม่เคยกินครับนั่นก็คือส้มตำครับผม เราเจอกันอีกแล้วนะครับ
มาแล้วจ้าเดี๋ยวนะไปเอาขนมจีนมาให้ก่อน มาแล้วจ้ะ
นี่เลยครับเจ้าของร้านชื่อ
ป้าดาจ้า
โอ้โห บอกเลยนะครับว่ารสชาติเนี่ยจะแซ่บถูกปากแค่ไหนไปลุยกันเลยครับ ลุยครับทุกคน ป้า รสชาติกลมกล่อมนัวมากเลยจ้ะ อร่อยจริงครับสุดยอดมากเลยครับทุกคน ผมขอแนะนำร้านนี้เลยครับทุกคน แซ่บมากร้านชื่อว่าป้าดาสามโคกครับผม ป้าดาจ๊ะงั้นผมขอสั่งแบบนี้อีก100ถุงเลยจ้ะ
ฮะ ตายแล้วคุณ จะสั่งไปทำไมมากมายล่ะคะ กินหมดเหรอ
อ๋อคือว่าผมจะเอาไปบริจาคคนจรจัดนะครับคือคนพวกนี้เขาไม่มีโอกาสได้กินของอร่อยๆครับป้าอีกอย่างนะคือผมชอบทำบุญอยู่ด้วย
แหมน่ารักจัง ป้าก็ชอบทำบุญ ถ้างั้นป้าขอร่วมทำบุญด้วย โดยไม่คิดเงินสักบาทเดียว
เฮ้ยไม่ได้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 ป้าของซื้อของขายอ่ะเอางี้แล้วกันงั้นผมออกครึ่งหนึ่งไหมป้า
ไม่ได้หรอก คุณต้องเหนื่อยเอาไปแจกจ่ายคนน่ะ ป้าน่ะนั่งเฉยๆ ป้าขอไม่คิดเงินดีกว่า
โอ้โห งั้นสาธุเลยนะครับป้าขอให้ป้าเนี่ยขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยจ้า <laughs> นี่ครับถึงบอกว่าคนไทยเนี่ยไปไหนก็ไม่เคยทอดทิ้งกันนะครับสำหรับใครที่เดินผ่านไปผ่านมาหรือว่าเห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมแวะมาอุดหนุนร้านป้าดาสามโคกนะครับส้มตำที่บอกเลยว่าเด็ดจริงๆนะครับตอนนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
<laughs>
เด็ดมาก โอ้ยอิ่มเว้ย
อ่ะ นี่จ้ะ ได้ครบแล้วจ้ะ100 ถุง
ขอบคุณมากครับป้า อันนี้เงินค่าส้มตำของผมครับ
ไม่เอา ป้าเลี้ยง
โอ้โห
จ้ะ
ไปก่อนนะ
จ้ะ
แค่นี้ก็สิ้นเรื่อง สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมมีกิจกรรมดีๆมาให้ทุกคนเนี่ยร่วมทำบุญกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเรามีส้มตำปลาร้ารสเด็ดนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยซื้อกันหน่อยนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับจะไปบริจาคแก่คนยากไร้นะครับคนจรจัดที่เขาไม่มีบ้านนะครับทุกคนราคาขายวันนี้นะครับอยู่ที่ถุงละ100 บาทนะครับอาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับแต่มั่นใจได้เลยนะครับว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเราเอาไปทำบุญแน่นอนนะครับทุกคน
กี้ซื้อค่ะพี่เบย์
คุณกี้แฟนคลับหมายเลขหนึ่งโอ้โหมาเร็วอะไรขนาดนี้นะครับ
กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้อะค่ะพี่เบย์มาไลฟ์สดเมื่อไหร่เนี่ยไม่เคยพลาด
น่ารักจริงๆเลยนะครับน้องกี้ว่าแต่วันนี้ร่วมทำบุญกี่ถุงดีจ๊ะ
10 ถุงไปเลยค่ะ แล้วก็ร่วมทำบุญเพิ่มอีก 2,000 นะจ๊ะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่เบย์หนูเอา20ถุงนะคะ
โอ้
หนูก็เอา20ถุงค่ะ
ย
ส่วนนี้ค่ะ หนูร่วมสมทบทุนอีก 5,000 ค่ะ
โอ้ย
หนูด้วยหนูด้วย
โอ้ย โอ้ย โอ้โหดูแฟนคลับผมสองคนนี้สิครับ ยิ้มนะครับ ให้เงินพิเศษมาอีกคนละ 5,000 บาทแล้วนะครับแถมส้มตำอีก20 ถุง2 คนตอนนี้นะครับเราได้ยอดบริจาคมาอยู่ที่ 17,000 บาท สุดยอดมากเลยครับทุกคน โอ้ดูสิครับทุกคนโอ้เป็นปึกเลยครับ น่ารักและยังรวยอีกต่างหาก โอ้โหดูเต็มเลยเนี่ยโอ้โห งานดีนะพี่เนี่ยเอาไปบริจาคฟินเลยมะเนี่ย49,000 50,000โอ้โห2 ชั่วโมงได้เงินมาตั้ง50,000ใช้ประโยชน์จากไอ้พวกแฟนคลับเนี่ย ได้เงินไวกว่า YouTube อีกเนี่ย ดูอย่างนี้เนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยไปสั่งส้มตำกับไอ้ป้าหน้าโง่นี่ดีกว่าดูท่าน่าจะหลอกง่ายอะ ป้าจ๊ะป้า คือคนเล่ร่อนน่ะเขาบอกว่าส้มตำป้าอร่อยมากเลยนะจ๊ะ
สาธุ สาธุ สาธุ
เอางี้แล้วกันนะป้าวันนี้เนี่ยผมขอสั่งส้มตำอีก100 ถุงแต่คราวนี้ให้ผมจ่ายเถอะนะจ๊ะป้า
ไม่ได้ ป้าจะทำบุญอย่าขัดสิ นี่นั่งรอเลย นั่งเลย นั่งเลย
เสร็จฉัน
หืมนึกว่าฉันโง่มากนักใช่ไหม
โอ้โห ดูแฟนคลับผมสองคนนี้สิครับ ยิ้มนะครับ ให้เงินพิเศษมาอีกคนละ 5,000 บาทแล้วนะครับแถมส้มตำอีก 20 ถุง 2 คนตอนนี้นะครับเราได้ยอดบริจาคมาอยู่ที่ 17,000 บาท สุดยอดมากเลยครับทุกคน
หืมมึงบอกกูว่ามึงจะมาทำบุญแต่นี่มึงดันเอามาขายมึงหลอกกู ใคร ไอ้คนเลววันนี้ยังกล้ามาโกหกฉันอีกเหรอ เล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับฉันไม่รู้ฤทธิ์แม่ซะแล้ว ได้แล้วจ้า
ป้าจ๊ะ ทำไมวันนี้ส้มตำมันสีแดงๆขนาดนี้
อ๋อป้าได้พริกมาใหม่นะสีมันสวยแต่ไม่เผ็ดหรอกป้ากินแล้ว
อ๋อ ป้างั้นเดี๋ยวผมรีบไปแล้วนะจ๊ะ
จ้าขอให้เจริญเจริญนะพ่อหนุ่ม เดี๋ยวมึงเจอกู
โอ๊ย โอ๊ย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 
ฉันเอา20ถุงจ้ะ
จ้ะ
ฉันเอา30ถุง ฉันก็เอา30ถุงจ้ะ
ใจเย็นจ้ะ กินเลยเหรอจ๊ะ ดูเดือดมากเลย
เดี๋ยวสิ โอ๊ยปวดท้องอ่ะ
นี่พี่แบร์พี่ใส่อะไรลงไปในส้มตำเนี่ย
ก็ส้มตำปลาร้าปกติไง
โอ๊ยนี่พี่จะฆ่าพวกเราเหรอเนี่ย มันเผ็ดมากเลยนะพี่ เผ็ดจนแสบท้องแล้วเนี่ย
มันเผ็ดอะไรอย่าเวอร์ไปหน่อยเลย
นี่พี่เบย์พี่แกล้งเราเหรอเผ็ดขนาดนี้พวกเราตายได้เลยนะ
เลวมากอ่ะพี่อ่ะแย่มาก
เรามาช่วยทำบุญมาแกล้งกันแบบเนี้ยเราจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลย
ๆใช่
มันเผ็ดตรงไหนล่ะสีแดงมันก็แค่เข้มไปหน่อยแค่นั้นเอง
งั้นแกก็ลองกินดูแล้วกันพวกเรา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มา เอาเลยแก จับยัดใส่ปากมัน
โอ้ยไม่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 
จับยัดใส่ปากมันเลยเอาเลย
ใครวะ
ฉันเอง น้อยมาหลอกคนแก่ว่าจะเอาส้มตำไปแจกคนจรจัด แต่เอากลับมาตั้งโต๊ะขายแบบนี้มันได้ยังไง ฉันทำบุญทำส้มตำให้ฟรีๆนะ
ทุกคนคะ ไอเบมันสารเลวค่ะ มันหลอกทุกคนว่าจะมาทำบุญ แต่มันก็เอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองค่ะ
เฮ้ยหยุดนะเว้ยเฮ้ยหยุดเฮ้ยหยุดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดหยุดไม่เอาไม่เอา
ป้าคะเล่ามาเลยค่ะ
ไอ้เลวมันบอกฉันว่ามันจะเอาส้มตำไปแจกคนเล่ร่อนมันให้ฉันทำส้มตำให้มัน100 ถุงฉันก็ไม่คิดเงินมันเลยสักบาทหนึ่งจนมาเห็นมันหลอกขายส้มตำถุงละ100 บาทนี่แหละ
อย่าเลยนะหยุดหยุดนะครับขอร้องแล้วอย่าประจานผมเลยผมขอร้องแล้วฉันก็เห็นนะ
แกหลอกฉันแกหลอกประชาชนทุกคนคนอย่างแกต้องไม่มีที่ยืนในสังคมมาเล่นกับความรู้สึกคนแบบนี้ได้ยังไง
สมน้ำหน้า
เฮ้ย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 
เฉย
เฮ้ยไปเฮ้ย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 มันเจ็บเลยเฮ้ย พอแล้ว ยอมแล้วจ้ะ